คลิปนี้นะครับกลับมาพบกับออฟซุปเปอร์คาร์ราคาถูกกันนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ นั่นคือเจ้า Porsche เก้าเก้าสอง นะฮะ จี ที สาม Coupe ปี สองสอง นะครับ คันนี้ใช้งานเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ทรงหล่อๆครับ รถคันนี้ออกศูนย์ เอ เอส เอ เอ เอส นะครับ ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับ คันนี้ชุดแต่งเป็น full carbon นะครับ รอบคันเลยครับ ภายในก็จะเป็นในส่วนของ Alcantara นะครับ ทั้งคันนะครับ ด้านด้านในนะครับ จะเป็น Alcantara หมดเนี่ยครับ ล้อนะครับ ล้อสวยงามครับ แต่ง วิงหลังจะเป็นคาร์บอนนะครับ เรียกว่าเป็นคาร์บอนรอบคันเลยครับ คันนี้เป็นระบบ lifting ด้วยนะครับ ไว้สำหรับเผื่อเวลาเจอลูกคลื่นหรือว่าอะไรที่สูงที่สูงสูงนะฮะ เราสามารถใช้ lifting ในการยกเพื่อป้องกันการเสียหายได้ครับ ท่อคันนี้เป็นท่อ Akrapovic นะครับ สวยงามมากครับ นี่วิงหลัง คาร์บอนเยอะมากเลยครับ ของแต่งรอบคันครับ เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ นี่คาร์บอน สวยงามมาก นี่ครับ ท่อเป็นของ Akrapovic นะฮะ สวยงาม ปี สองสอง นะครับ Porsche เก้าเก้าสอง จี ที สาม นะครับ ภายในเป็น Alcantara นะครับ สวยงามมาก คันนี้ ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คันนี้ แล้วก็เครื่องเสียงคันนี้เป็นของจากค่าย Bose นะครับ เบาะเป็น จี ที สาม นะครับ สปอร์ตมาก จอดห้างที่จอดรถซุปเปอร์คาร์แบบหล่อๆมากนะครับ ขับไปห้างเนี่ย นี่ Alcantara ครับ สวยงามมาก เป็น Alcantara ทั้งคันเลยนะครับ ภายใน คันนี้ราคานะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ราคาเพียง สิบแปดล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่นะครับ ผมทิ้ง Line ไอ ดี ไว้แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็มีเบอร์ส่วนตัวของผมนะครับ Off นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีคันไหนมานำเสนออีกก็ติดตามตอนต่อไปครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ